ใครหารถอีโคสปอร์ตเงินเดือนไม่ถึงหมื่นก็ซื้อได้ และผ่อนถูกกว่ามอไซค์ต้องคันไหนต้องคันนี้ครับ คันนี้เป็นของตัว NISSAN ALMERA นะครับ ตัว ESPORTEC และสภาพโคตรสวย สีขาว โอ้โห ดูเลยผิวพรรณน้องนี่ตะโหตะเข็บ ไม่เคยชนไม่เคยเลยเลยครับ ตัวนี้มาพร้อมตัวล้อแม็กขอบ 15 นะครับผมกุญแจรีโมทอย่างนี้เลยอ่ะดูกันต่อดีกว่าด้วยความที่น้องเพิ่งมาเลยนะครับ สีขาวน่าจะเป็นขาวมุกด้วยเลยหู ESPORTEC ชุดแต่งมาพร้อม โซน่ารอบคัน เวลาเราเปิดฝาท้ายใช่ไหมครับ กดค้างไว้ก็เปิดแล้ว คูโคตร ดูสิครับ เนี่ยน็อตต้องฝากระโปรงเนี่ย ไม่มีแกะไม่มีแงะ สภาพสวยกิ๊บมาดูกันดีกว่าโอ้ตัวน้องเขาสภาพสวยเลยอะมาซึ่งคันนี้ผมทำโปรโมชั่นราคาอยู่แค่ 229,000 ดูอยู่ใช่ไหมครับ110,000ที่ 219,000 พร้อมโปรฟรีดาวน์ยังไม่พอ คันนี้ผมมีหลังการขาย รับประกันเครื่องและเกียร์ให้ 2 ปี 20,000 โล มาสู่ตลาดด้วย ยังไม่จบ คันนี้ซื้อสดไม่มีแวตบริการไฟแนนซ์อยู่ไหนก็ซื้อแล้วได้ ฟรีดาวน์ได้เลย ดีไหมล่ะ แค่เงินเดือนไม่ถึงหมื่นออกได้แล้ว ผ่อนวันละร้อยนิดๆ ถูกกว่ามอไซค์แน่นอนบอกได้เลย มาดูต่อเดี๋ยว คือต้องบอกเลยว่าตัวเนี้ยรอบคันว่าสวยใช่ไหมครับ มาดูห้องเครื่องดีกว่าเป็นไงบ้าง ตัวนี้เติมมัน E20 E10 9195 ได้หมดเลยนะครับ โอ้สภาพน้องนี่ดีจริงๆ ปี 16บอกได้เลยครับ ดูดีมีชาติตระกูล โอเค คือรถอีโก้คาร์นะครับ ผ่อนร้อยนิดๆ เงินเดือนไม่ถึงหมื่นออกรถได้ ในตลาดไม่มีหรอกครับ มีที่นี่แหละครับ กันแดดกันฝนดีขับมอไซค์ต้องคันนี้เลยปะดูต่อเดียวคือราคาในตลาดประมาณนี้ครับ200,000 นิดๆเนี่ยหายากแล้ว แล้วปี 16 ด้วย นี่ครับ มาพร้อมของตัวกระจกไฟฟ้าเซ็นทรัลล็อกนะครับผมเบาะหนังนะครับด้านนี้ แอร์แบ็ก ABS พร้อม แอร์เย็นเพลงเพราะ สบายแล้วคันนี้ แล้วตัวด้านนี้ครับ นี่ผมมีของตัวกล้องหน้ารถให้ด้วย เอาไปเลย ให้ไปเลย แล้วก็ด้านนี้อย่างที่บอกครับรถเล็กแต่ไม่เล็กนะครับ คนตัวใหญ่เข้าไปนั่งสบายอยู่ครับ เดี๋ยวผมนั่งหลังดูเดี๋ยวเป็นไงบ้าง คือตรงนี้กว้างใช่ไหมครับ5 คนนั่งได้ คือนิสสันออกแบบรถมาทีไรเนี่ย กว้างขวางทุกที5 คนนั่งได้ คือถ้าเราเอาคนเนี่ยเข้ามานั่ง 5 คน รถเล็กตัวนี้ตอบโจทย์ได้เลย ซึ่งแน่นอนคันนี้นะครับมีเฮเดลโชว์รูมปี 16 ซื้อสดไม่มีแวตเงินเดือนแค่หมื่นต้องบอกไม่ถึงหมื่นก็ซื้อได้แล้วอะคันนี้เป็นเฮเดลโชว์รูมนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะอย่ากดไลค์กดแชร์ผมนิดนึงครับ กด subscribe ติ่งกระดิ่งครับ เพื่อพลาดคลิปต่อไป รถผลจอมพลสุขภิบาล3ติดกับซอยแหล่ง159/1นะครับ เปิดตั้งแต่ 9 โมงถึง 6 โมงเย็นนะครับ คลิปหน้าเจอใหม่นะครับ สวัสดีครับ